รายการนี้เป็นการแข่งขันเฉพาะโรงเรียนเอกชนสอนศาสนาอิสลามในภาคใต้ ที่คัดตัวแทนจาก 5 จังหวัดก็จะมียะลา ปัตตานี นราธิวาส สตูล และก็สงขลารวม 10 ทีมนะครับมาแข่งขันกันในรอบแชมเปี้ยนส์ลีกแบบเหย้าเยือน ซึ่งหลังจากแข่งขันกันนานกว่า 1 เดือนครับก็เดินทางมาถึงรอบชิงชนะเลิศใช้สนามเรนโบว์สเตเดียมจังหวัดปัตตานี เป็นสังเวียนฟาดแข้งนะครับเป็นการพบกันระหว่างโรงเรียน พีระยานาวินคลองหินจังหวัดปัตตานี พบกับโรงเรียนคัมภีร์วิทยาจังหวัดยะลาท่ามกลางบรรยากาศคึกคักของนักเรียนจากทั้งสองโรงเรียนครับ แม้จะห้ามหันกันในสนามอย่างดุเดือดแค่ไหนนะครับแต่สิ่งที่ฝ่ายจัดการแข่งขันในมุ่งเน้นอย่างมากก็คือความมีน้ำใจนักกีฬาและอยู่ในกรอบหลักศาสนาอิสลามที่ยึดเหนี่ยวจิตใจชาวมุสลิมทุกคนอย่างเข้มแข็งนะครับโดยในช่วงพักครึ่งแรกเนี่ยก็ตรงกับช่วงเวลาละหมาดพอดีทุกคนในสนามก็ได้ร่วมกันละหมาดอัสรีและก็ละหมาด มักริบนะครับซึ่งเป็นไปตามนโยบายของ สหพันธ์ที่หวังให้เยาวชนในจังหวัดชายแดนใต้เติบโตไปเป็นนักกีฬาที่ดีทั้งฝีเท้าและก็จิตใจนั่นเองครับ
อีกหลายทีมนะครับที่เขามีตัวเด็ดๆหลายคน ซึ่งก็โอกาสของพวกเขาน่าจะมีมากขึ้นหลังจากนี้เนื่องจากว่า ถ้าพวกเราทำงานกันจริงจังผมว่าคนมีค่าเท่ากันไม่ว่าจะอยู่ภาคไหนของประเทศไทยภาคใต้ภาคกลางภาคเหนือแล้วแต่จะเขามีความมุ่งมั่นมีการฝึกซ้อมที่ดีแล้วก็มี อย่างต่อเนื่องและมีการมีโค้ชมีอะไรที่ดูแลอยู่ผมว่าเราก็ไม่แพ้ใครในประเทศนี้แล้วก็ในโลกนี้ด้วยครับ
ครับอยากเป็นนักบอลทีมชาติครับก็ จะตั้งใจซ้อมของโรงเรียนแล้วก็เป็นนักเตะอาชีพให้ได้ก่อนครับแล้วก็ค่อยไประดับทีมชาติให้ได้ ก็มีไอดอลเป็นชนาธิปเขาตัวเล็กแต่ว่าลีลาเขายอดเยี่ยมครับ
ชนะที่ก็เป็นไอดอลของหลายๆคนนะครับส่วนผลการแข่งขันในรอบชิงชนะเลิศปรากฏว่าทีมพีระยานาวินคลองหินเนี่ยที่มีเยาวชนจากปัตตานี FC หลายคนและก็โชว์ฟอร์มดีมาตลอดฤดูกาลนะครับก็ยังเล่นได้อย่างยอดเยี่ยมในนัดนี้เอาชนะทีมโรงเรียนคัมภีร์ไปขาดลอย4-0 ได้ประตูจากธนพัฒน์เกตเมืองครับอิมรอนซาอีเจฮานาฟีมาละนะครับแล้วก็ธุรกรเจเตะคว้าแชมป์พร้อมถ้วยของ IFC ไปครองนอกจากนี้เจฮานาฟีมามะครับศูนย์หน้าตัวเก่งของพีรยานาวินคลองหินวัย 18 ปีก็เหมารางวัลทั้งนักเตะยอดเยี่ยมและก็ดาวซันโว 6 ประตูไปอีก 2 รางวัลด้วยครับ คือต้องบอกว่ารายการนี้ปีนี้ไม่มีเงินรางวัลนะครับแต่ปีหน้าเขาบอกว่ารับรองว่ามีเงินรางวัลแล้วอาจจะมีรางวัลสำหรับผู้ชนะในการที่จะอาจจะไปฝึกฟุตบอลกับทีมสโมสรในกรุงเทพหรือว่าเดินทางไปดูฟุตบอลต่างประเทศเขาก็บอกกำลังมีการประชุมแล้วก็เตรียมงานกันอยู่นั่นเองนะฮะ
มาต่อกันที่ความเคลื่อนไหว